คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินเงินผ่อนแปลงสวยๆนะคะ เป็นที่ดินที่เจ้าของให้ผ่อนได้ยาวๆถึง สี่สิบห้า งวดเลยนะคะ ผ่อนราคาเบาๆเพียง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินเงินผ่อนแปลงสวยๆนะคะ เป็นที่ดินที่เจ้าของให้ผ่อนได้ยาวๆถึง สี่สิบห้า งวดเลยนะคะ ผ่อนราคาเบาๆเพียง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ หนึ่ง ไร่นะคะ ขายยกแปลงเนี่ยในราคาเพียง สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญคือการผ่อนไม่ต้องวางเงินดาวนะคะ ไม่คิดดอกเบี้ยด้วยนะคะ ผ่อน สี่สิบห้า งวดนะคะ งวดละ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนสาธารณะด้วยนะคะ และท้ายแปลงที่ดินก็จะอยู่ติดกับคลองน้ำด้วยนะคะ ทางเข้าออกก็สะดวกด้วยค่ะสำหรับถนนสาธารณะด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยมีความกว้างอยู่ที่ หก เมตรเลยนะคะ แนวเขตของที่ดินแปลงนี้ก็มีแนวเขตที่ชัดเจนนะคะ ก็จะมีเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงๆในอยู่ทั้ง สี่ จุดของแปลงที่ดินเลยนะคะ และเป็นที่ดินมีที่มีรูปแปลงสวยนะคะ เป็นรูปคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่ะ ดินเนี่ยก็เป็นดินดีมากๆเลยนะคะ ดินจะเป็นดินร่วนสีดำๆเลยนะคะ ดินที่เพาะปลูกอะไรก็งามนะคะ ปลูกต้นไม้ได้งาม ปลูกพืชผักผลไม้อะไรก็งามนะคะ มีคลองน้ำอยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านขามนะคะ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลขามสะแกแสง อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อยู่ห่างจากหมู่บ้านขามมาก็ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ไฟฟ้าประปาเนี่ยสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้ก็ยังไม่มีไฟฟ้ายังไม่มีประปานะคะ เราสามารถใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ได้ค่ะ และสามารถที่จะเจาะบ่อบาดาลขึ้นมาใช้ได้ด้วยนะคะสำหรับแปลงที่ดินของเราอยู่ห่างจากตัวอำเภอขามสะแกแสงมาก็ประมาณ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ โรงพยาบาลขามสะแกแสง ตลาดสดขามสะแกแสงตัวอำเภอขามสะแกแสงและสถานที่ราชการที่สำคัญสำคัญของอำเภอขามสะแกแสงก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็ประมาณ สี่ กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร มาก็ประมาณ สองร้อย ห้าสิบ กิโลเมตรนะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่สูงนะคะ ไม่มีประวัติน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะคะ ถนนลาดยางเส้นหลักเส้นที่ใกล้กับแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นเส้น สองหนึ่งห้าศูนย์ และ สองศูนย์หกเจ็ด นะคะ เส้นทางการเข้าออกก็สามารถที่จะเข้าออกได้ถึง สอง ช่องทางเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินเงินผ่อนนะคะ ที่ ราคาไม่แพงมากนะคะ สามารถผ่อนได้เบาๆเพียงแค่เดือนละ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ ก็เป็นที่ดินแปลงนี้นะคะถ้าสนใจนะคะก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้ทางเรานะคะไลน์ของเราก็จะเป็น ไลน์ แอดค่ะ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ